คนที่แขวนสมเด็จตาแผ่นดิน ถ้าใครได้แขวนใช้จริงๆชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นเพราะนั่นคือพระดี พระดีดียังไงหนึ่งเลิกยามต้องดี อะไรอ่ะพี่โอ๊ตเลิกยามดีอะไรนะพระเกจินั่งเสกก็ใช้ได้แล้วไม่จริง เลิกยามคือเวลาที่นะ บรรจุ ทำให้สิ่งนั้นมีชีวิต หลวงพ่อบอกผมว่าการเสกของแล้วเออ ง่ายๆอ่ะก็คือทำสิ่งไม่มีชีวิตให้มีชีวิต นะฮะฉะนั้นการเสกเลิกที่เสกก็เหมือนเวลาตกฟากของเราอ่ะ
ครับ
คนเราเกิดชนะสาดีก็จะดวงดีถูกป่ะ ฉะนั้นการจะสร้างก็ต้องให้กำเนิดในเลิกที่ดี ใช่ไหมไม่งั้นพระที่มีเลิกเสาห้าเขาจะสร้างวัตถุมงคลเยอะแยะเหรอเพราะเสาห้าไม่ได้มีทุกปีบางทีหลายๆสิบปีจึงมีครั้งหนึ่ง
ใช่ สมเด็จตราแผ่นดินเท่าไรครับ
ไม่มี แท้เนี่ยไม่มีแล้วก็มีแบบแบบนี้ด้วยนะแบบนี้แบบนี้แน่นอนเออจะว่าไม่มีก็ไม่ได้อันนี้มี มีองค์หนึ่ง ตาแผ่นดินแต่องค์นี้หักนะ องค์นี้เอา หักเนี่ยเอาพันพันพันสาม นะเอาพันสามร้อยบาท นะเลิกดีสองพระที่เสกต้องเก่ง
ใช่
เพราะถ้าไม่เหมือนคุณทำอาหารนะ
อืม
กุ๊กที่เก่งอาหารจะอร่อยไหม
อร่อย
แล้วถ้าคนทำอาหารไม่เป็นมาทำอาหารจะกินได้ไหม
กินไม่ได้
ฉะนั้นศักดิ์สิทธิ์คือเลิกศักดิ์สิทธิ์สองพลังจิตคนเสกศักดิ์สิทธิ์สามมวลสารศักดิ์สิทธิ์ไง มวลสารคืออะไรเอาง่ายๆคุณทำกับข้าวเนี่ย เนี่ยเอาแค่ปลากระป๋องอะปลากระป๋องยีกระป๋องแพงๆกับปลากระป๋องถูกๆอะอร่อยเหมือนกันไหม นี่ครับบางคนถามมวลสารวิเศษคืออะไรผมเอาง่ายๆอะนะคุณกินเป่าฮื้อกับคุณกินหอยโข่งมันรสชาติเดียวกันไหมล่ะ มันคือคำตอบ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าพระตาแผ่นดินคือพระที่ศักดิ์สิทธิ์เลิกยามปลุกเสกโดยสายวัลคัง ที่ต้องสำเร็จกรรมฐานฝึกเป็นลำดับให้จิตสูงขึ้นและมวลสารวิเศษต่างๆ ที่ตอนนั้นท่านเผ่าศรีอนนท์เอามารวบรวมในการสร้าง คือผมไม่ผมแทบไม่มีจริงๆคือในบ้านเนี่ย ตาแผ่นดินเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วปัจจุบันไปถามเด็กข้างนอกนี่มีตาแผ่นดินมาไหมนั่งอยู่สองสามคน ไม่มีจริงไม่พอครับ คือเฉพาะในไลฟ์ไม่เท่าไหร่นะ ตำรวจมาหาไปแขวนกันหมด ตำรวจมาก็บิโอตาแผ่นดินมีไหมผมซื้อถามว่าเขาซื้อจะเอาตังค์เขาได้ปะล่ะ ก็หมดดีครับ อ้าว องค์นี้ องค์นี้สวยเนื้อจัดจ้านอ่ะองค์นี้ องค์นี้เอาสี่พันอ่ะมีไหม เนี่ยแงะกันหมดบ้านแล้วแงะให้เนี่ย
แปดห้า ไม่มีอะพี่
ไม่มีแล้ว อ่ะอันนี้เอาสี่พัน มีองค์หนึ่งเท่มากเลยนี่ ขุดตาแผ่นดินออกจะไปขายเป็นวัดระฆัง
ใช่พี่ชาติชนาปิดสี่พันครับ
อ่าพี่ชัด ชัดชนา
อ่าชาติชนา
นี่ สี่พันคือตอนนี้ไม่มีราคากลางแล้วสำหรับพระตาแผ่นดินนะครับ อ้าว องค์นี้นี่ลื้อกันหมดบ้านเลยนะมีไหมอ้าวมีเออว่าแล้วเด็กข้างนอกเนี่ยต้องมีตาแผ่นดินโอ้องค์องค์นี้ดูเนื้อดูเนื้อดูมวลสาร บางขุนพรหมชัดๆวัดเงินคลองเตยคักๆอ่าองค์นี้องค์นี้เอาสามพันแปด อ่ะมาข้างนอกเอามาให้องค์นี้เอาสี่พันแปด สามพันแปด สี่พันแปด องค์นี้บินหน่อยสามพันเอาสามพัน เอาไปแขวนนะครับมีโต๊ะในงานประกวดแล้ว
ใช่
สามพัน สามพันแปด สี่พันแปดอันนี้เกตทะลุซุ้ม
อีกหน่อยหลักหมื่น
คือตอนนี้พุทธคุณเขาก็หลักหมื่นหลักแสนผมเอาว่าดีดีกว่าหนึ่งห้าเอา
ใช่ พี่มานะปิดสี่พันแปด
อ้าวสี่พันแปด
ครับ แท้สิครับบางแคบอกเคทุกบ้านพี่ป้ายพอเพียงปิดสามพัน
อ่ะสามพันพี่ป้ายพอเพียงเหลือสามพันแปดองค์นี้เนื้อ จัดจ้าน นี่องค์สามพันแปดนี่เนื้อกระบังขุนพรหม
ใช่
อ่ะก็ เนี่ยมีองค์นี้
ที่ฉันใช้ปิดสี่พันแปด
สี่พันแปดไม่มีมีนี่เลยพี่ สวยสมบูรณ์เนี่ยเนี่ยองค์เนี้ยองค์เนี้ยเอาห้าพัน
อืม
ไม่เป็นไรจบแล้วหมด
พี่พิเชษปิดสามพันแปด
แล้ว อ่ะสามพันแปดพี่พิเชษเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปอันนี้ห้าพัน
อืม โอ้ยกล้องเดิม
สามพันแปดใครปิด
พี่แคตตี้ปิดห้าพันพี่ชาญวิทย์ปิดสามพันแปด
อันนี้สามพันแปดมีคนปิดแล้ว
แต่ว่า ไม่ทันนะพี่พี่พิเชษปิดไปแล้วครับครับ
จำดีๆนะพี่พิเชษปิดองค์นี้แล้วนี่พี่ คิตตี้
พี่แคตตี้
ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ สำหรับมีคนที่ถามว่าแท้ไหม แท้เพราะผมบอกว่าแท้ เก๊เพราะคนอื่นบอกว่าเก๊ มันใช่ไหม เออแต่ถ้ามาเรามาคุยในความเป็นพระแท้กัน ผมถามว่ามวลสารเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย เก่าไหม มีพระเก๊อะไรในประเทศนี้เนื้อแบบนี้ไหม แค่นั้น เออ มีพระเก๊ในประเทศไทยเนี่ยเนื้อแบบนี้ไหม น่ะคำตอบคือไม่มีเพราะมันแท้ พระเก๊เนื้อแบบนี้มี อ่ะอย่างนี้ เห็นไหม อย่างนี้เนื้ออย่างนี้เจอบ่อย พระเก๊เนื้อแบบนี้ มีเจอเนี่ยก็มีนี่ไง อ่ะหรือพระเก๊เนื้อแบบนี้ นี่ เจอไหม เจอบ่อย นี่ไง เหมือนพ่นสีเนี่ยเห็นไหม อ่ะเนี่ยเอาเนื้ออย่างนี้มาเก๊ปู่ยิ้มก็มี เนื้อเหลืองๆอย่างนี้ เออเห็นไหมเนื้อเดียวกันเนี่ย แล้วก็จะมีพ่อเงินพัดคู่ ที่เป็นสมเด็จแล้วก็พ่นสีอย่างเงี้ยเนี่ยคือเนื้อพระเก๊ อ่ะโอเค
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน